สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมพามารับชมนะครับ มุมเดิมนะครับ แต่วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับอะไรก็ <laughs> ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ <laughs> ก็เห็นเม้นเข้ามาเยอะนะครับคอมเมนต์เข้ามาเยอะนะครับว่าอยากให้เล่าประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการทำงานรถขุดหน่อยว่า ข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างงานชาวบ้านกับงานหลวงหรือว่างานบริษัทนะครับ เกี่ยวกับ รายได้หรือว่าการทำงานนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ชาวรถขุดอยากรู้กันนะครับ เป็นสิ่งที่พี่น้องรถขุดอยากจะทราบกันว่าการทำงาน งานชาวบ้านกับงานหลวงหรือว่างานบริษัทเนี่ยมันจะแตกต่าง กันตรงไหนบ้างนะครับ ก็เมื่อสมัยก่อนผมก็เคยทำงานหลวงนะครับเคยทำงาน บริษัทระบบบริษัทระบบงานหลวงมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำงานชาวบ้านนะครับก็ผ่านงานพวกนั้นมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ มาพูดถึงงานหลวงก่อนนะครับงานบริษัทงานหลวงก่อนนะครับ งานหลวงเนี่ยเป็นงานที่ไม่หลากหลายนะครับเป็นงานที่หน้าเดียวนะครับ แล้วเป็นงานที่ มีระบบ โฟร์แมนนะครับมีระบบหัวหน้างานคอยสั่งงานนะครับ ซึ่ง สำหรับ พี่ๆน้องๆชาวรถขุดท่านใดที่ เป็นใหม่ๆนะครับ ถ้าได้ไปอยู่หน้างานแบบนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเป็นงานที่ ไม่ต้องใช้ประสบการณ์อะไรมากมายนะครับเป็นงานที่ มีโฟร์แมนมีหัวหน้างานคอยสั่งงานนะครับ หน้างานตัวไหนที่เราไม่เก่งไม่ทำได้ทำไม่ได้นะครับ เขาก็จะหาคนที่เก่งๆมา ทำตรงนั้นแทนนะครับ แต่ส่วนเราไม่เป็นเราก็เขาก็จะให้ไปทำงานที่มันง่ายๆนะครับงานที่มัน ไม่ได้ใช้ประสบการณ์ไม่ได้ใช้ ฝีมืออะไรมากมายนะครับเขาจะให้เราไปอยู่ตรงนั้นแทนนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับน้องๆพี่ๆที่กำลังเริ่มนะครับเริ่มขับรถใหม่ๆที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่เคยเจองานที่ยากไม่เคยเจออะไรที่มันหลากหลายมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นงานหน้าเดียวนะครับ ทำในสิ่งที่ หน้าเดียวคืองานมันไม่หลากหลายเหมือนงานชาวบ้านนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมทำงานหลวงมานะทำงานหลวงมา 5-6 ปีนะครับ เกี่ยวกับงานลอกคลองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมขับอยู่แถวนครนายกนะครับ ผมทำคลองส่งน้ำนะครับ ผมทำแรกๆผมก็ไม่เป็นหรอกเขาก็ใช้ให้ผมไปอยู่ นู่นน่ะลอกเลนลอกหญ้าลอกวัชพืชวิทน้ำนู่นนะครับ ผมก็ทำได้นะผมก็ทำได้ผมก็คิดว่าผมเก่งนะผมก็ทำได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าผมมาได้รีด slope คลองนะครับมาดึง slope ดึงอะไรได้ทำได้หมดนะครับผมคิดว่าผมน่าจะสามารถที่จะ ก้าวผ่านแล้วก็เดินผ่านจุดๆนั้นมานะครับ ผมคิดว่าผมทำได้แล้วทีนี้ผมออกจากงานหลวงออกจากงานการทำงานหลวงนะครับหรือว่าระบบบริษัท ออกมาทำงานชาวบ้านนะครับ ผมคิดว่าทำได้ผมคิดว่าเหมือนกันนะผมมาเจองานชาวบ้านไปไม่เป็นเลยนะครับ งานชาวบ้านเนี่ยเป็นงานที่ ยากมากนะฮะยากมากสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับน้องๆพี่ๆที่ใหม่ๆ ผมคิดว่ายากนะครับเพราะว่าผมผ่านมาโดยตัวเองนะครับ ผมถึงรู้ว่ามันยากจริงๆนะครับงานชาวบ้านเนี่ยคือ มันเจองานหลากหลายนะครับงานหลากหลายงาน ที่เรา ทำงานหลวงไม่มีวันเจอนะครับทำงานระบบบริษัทไม่มีวันเจอ สำหรับงานชาวบ้านนะครับมันงานที่หลากหลายมีทั้งยากมีทั้งง่ายนะครับ แล้ว เจ้าของก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับเจ้าของที่ก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่ละคนก็บางคนก็ เรียกว่าอะไรจุกจิกน้อยอะไรนะครับแต่สิ่งที่ งานชาวบ้านต้องเจอก็คือแบบนี้แหละครับแบบเนี้ยคือ เราต้องเจอนะครับ แต่ถ้าเราผ่านได้นะครับ ไม่ว่างานตัวนั้นน่ะมันจะยากแค่ไหนนะครับ หรือว่าเจ้าของจะจุกจิกขนาดไหนเราก็ผ่านได้หมดนะครับอันนี้คือพูดถึงว่าเราผ่านจุดที่เราผ่านได้ก่อนนะคือเราสามารถที่จะคุยได้นะครับคุยได้ มองออกนะครับทำแล้วคือคนจ้างค่อนข้างจะพอใจนะครับ คือเขามองออกเขาไม่ได้ว่าคนจ้างเขาก็ไม่ได้โง่นะครับว่ามองไม่ออกว่าคนขับทำงานเป็นหรือไม่เป็นนะเขามองออกนะครับ ถ้าคนขับไม่เป็นเนี่ยสังเกตง่ายมากเลยนะอันนี้จากประสบการณ์ตัวเองนะอันนี้พูดถึงจากประสบการณ์ตัวเองสำหรับ เผื่อใครที่มองไม่ออกว่าเอ๊ะคนทำเป็นหรือไม่เป็น จะมองออกได้ง่ายเลยว่า คนทำเป็นเนี่ยเขาจะมี อะไรอ่ะเขาจะมีแบบ step นะครับ step การทำนะครับเป็นยืนเป็น step step ไปนะครับไม่มั่วนะครับ แต่ถ้าคนทำไม่เป็นเนี่ยจะมั่วนะครับคือเดี๋ยวไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีไปจกตรงนู้นทีไปจกตรงนู้นหน่อยอะไรเงี้ยนะและรถเนี่ยจะเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำตลอดคือเหมือนหนักเหมือนมันเร็วอ่ะเหมือนขับเร็วแต่ว่างานไม่เดินนะครับ สังเกตได้ง่ายมากแล้วก็ทำหยุดหยุดหยุดทำหยุดคิดไม่ออกไงคือคิดไม่ออกอันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ตัวเองนะสมัยก่อนผมก็เป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็เป็นแบบที่ผมพูดเนี่ยแหละคือไม่ได้ผ่านงานนะผมเจองานที่มันยากปุ๊บเอาแล้วกูจะทำยังไงวะเดี๋ยวไปจกตรงนู้นเดี๋ยวไปเจาะตรงนี้แล้วรถนี่เร่งเครื่องอย่างเยอะเลยวุบปับปุ๊บปับปุ๊บปับเร็วมากแต่งานไม่ออก <laughs> แตกต่างจากคนที่มีประสบการณ์คนที่เป็นงานนะครับคนที่เป็นงานเนี่ยเขาจะมีตำแหน่งขูดนะครับมี step ในการขูดของเขานะครับ step ในการยืน step ในการขูดนะครับแล้วไม่เร็วรถไม่เร็วนะครับรถจะไปเนิบๆแต่ว่างานออกเร็วนะครับ คือคนที่มองงานเป็นว่าอะไรที่จะควรที่จะทำก่อนทำหลังนะครับแต่คนที่ทำไม่เป็นเนี่ย และอย่างหนึ่งนะคนที่ทำไม่เป็นคือไม่รู้ว่าตัวไหนจะทำก่อนไม่รู้ว่าตัวไหนจะทำหลัง คือทำ คือทำดีตลอดอะดีอยู่ตลอดเวลาคือบางครั้งเนี่ยงานบางครั้งเนี่ยนะครับอันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ตัวเองนะ ไม่ได้สอนนะเผื่อพี่ๆอาจารย์หลายคนอาจจะดูอยู่เดี๋ยวว่าหาว่าผมอวดเก่งอีกอันนี้คือผมเล่าให้ฟังสำหรับน้องๆพี่ๆที่ยังไม่เคยผ่านงานชาวบ้านนะครับ คือ คนที่ไม่เป็นเนี่ยนะครับคนที่ไม่เป็นเนี่ยจะขุดตรงนู้นทีขุดตรงนี้ทีแล้วก็เดินไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีแล้วเร่งเครื่องเยอะมากนะครับแล้วก็จะงงมากคือแบบปวดหัวมากกูจะไปยังไงดีว่ากูจะขุดยังไงดีว่าแล้วเจ้าของเขาอะ เจ้าของบางคนเขาอาจจะไม่รู้นะครับแต่บางคนเขาจ้างรถมาเยอะเนี่ยเขารู้นะครับว่ารถมันเป็นงานหรือไม่เป็นงานนะครับรถ คนขับเป็นงานหรือไม่เป็นงานนะครับเขาจะมองออกเลยว่าโอ้มันเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันขุดอะไรของมันว่าขุดตรงนู้นทีตรงนี้ทีรถเร็วมากแต่ว่างานไม่ออกนะครับอันนั้นก็นั่นก็ใช่นะคือแบบเขามองออกนะครับ แต่คนขับเป็นมันก็อีกแบบหนึ่งนะครับขับเป็นทำงานเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับไปเรื่อยๆเนิบๆแต่งานออกนะครับแล้วก็รู้ว่าตัวไหนทำก่อนทำหลังนะครับ ตัวไหนที่ควรทำทีหลังก็ทำเคละคละไปก่อนนะครับเอาแบบ คร่าวๆไปก่อน ส่วนตัวที่ต้องทำละเอียดเก็บละเอียดมันก็ต้องเก็บมาทีเดียวนะครับ ส่วนตัวที่ยังไม่ต้องละเอียดมากยังไม่ต้องสวยมากก็ต้องแบบ ไว้ทีหลังนะครับแต่ถ้า คนทำไม่เป็นเนี่ยคือ สวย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 ไว้ก่อนนะครับสวยไว้ก่อนแต่ทั้งที่มันควรที่จะทำทีหลังเพราะว่าบางทีเราต้องเดินผ่านหรือว่าต้องเก็บ ทีหลังอะไรเงี้ยนะคือบางคนไม่รู้ไม่เป็นเงี้ยกูเก็บสวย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 ไว้ก่อนนะมันก็จะทำให้ช้าตรงนั้นนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้เจ้าของบางคนอาจจะไม่รู้โอ้คิดว่าทำสวยทำสวยที่ไหนได้มันก็ต้องมาทำ2รอบ3รอบอะไรเงี้ยมันก็เสียเวลานะครับ เสียเวลาหลายรอบนะครับ คือถ้ามองออกถ้าคนขับที่ผ่านงานด้วยกันเนี่ยเขาจะมองกันออกนะครับเขาเรียกว่าผีเห็นผีนะครับ คนที่ไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะมองออกได้ง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าสิ่งที่แตกต่างก็คืองานชาวบ้านเนี่ยมันเป็นงานหลากหลายมากนะครับแต่ถ้าเราผ่านงานชาวบ้านได้นะ โดยเฉพาะจังหวัดจันทร์เนี่ยนะ <laughs> ผมว่ามัน ก็ถ้าผ่านจังหวัดจันทร์ได้เนี่ยผมว่าโอเคนะ ก็ถือว่าไปทำที่ไหนก็ได้อะนะครับได้อะ พอสมัยก่อนผมก็เคยทำงานแถวภาคกลางนั่นแหละงานเลนดำๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าผมพอได้นะผมบินได้นะ พอมาอยู่จังหวัดจันทร์ผมไปไม่รอดเลยนะครับ มาขับจังหวัดจันทร์ที่แรกก็โดนด่าโดนบ่นโอ้ยแทบจะเลิกขับไมคโครเลย ได้จะท้อไม่อยากจะขับแล้วอะอะไรว่าทำที่ไหนเขาก็ด่าเขาก็ว่าไม่มีลูกค้าติดเลยโอ้โห ทั้งที่ตัวเองก็ขับรถใหม่นะ แต่งานไม่ได้เรื่องเลยคือมองไม่ออกว่าควรทำหลังทำก่อนหรือว่าควรจะขุดไปตรงไหนว่าตรงไหนคืองานชาวบ้านเนี่ยเราไม่ได้ออกหัวคิดไม่มีใครช่วยบอกเรานะเพราะว่ามันไม่ใช่งานระบบบริษัทไม่ใช่งานหลวงนะไม่มีโฟร์แมนมีหัวหน้างานคอยสั่งนะครับคือเราต้องทำเองเราต้องคิดเองอ่ะซึ่งเราประสบการณ์น้อยเราคิดไม่ออกอ่ะ คิดไม่ออก เจอเจ้าของสวนเขาไม่รู้ <laughs> ก็ถือว่าโอเคไปผ่านไปนะครับผ่านไปอีกหนึ่งผลงานอะไรเงี้ยเจอเจ้าของสวนที่เขารู้งานเขาจุกจิกมากเราก็งงตึบเลยนี่ และอีกอย่างไปเจอปุ๊บไปขูดไปลงนางงานปุ๊บไปเจอครูแข็งเนี่ยไปเจอระดับอาจารย์เนี่ยก็อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยเอาแล้วไปไม่เป็นเลยทีนี้ ประมาไปหมด ทำไปก็กลัวทำไม่ถูก แล้วระดับอาจารย์นี่โอ้เมื่อก่อนหลายๆคนชอบข่มนักไม่รู้จะข่มทำไมนะครับ รู้ว่าเด็กมันไม่เป็นก็สอนมันดีๆว่าบอกงานบอกอะไรดีๆนะ ไปข่มอยู่ได้โอ้ยอาจารย์ อันนี้ฝากถึงอาจารย์หลายๆคนนะที่มีนิสัยแบบนี้นะครับ เวลาเด็กมันไม่เป็นหรือว่าเด็กมันไม่นั่นนะอย่าไปข่มเขามากนะครับรู้ว่าตัวเองเก่งเนี่ย สมัยก่อนชอบโดนนะผมโดนประจำเลยนะครับคนที่เก่งๆเนี่ยชอบมาแบบ มันทำไม่ได้หรอกมันเด็กมันอายุน้อยโอ้ก็บอกดีๆแม่บอกดีๆก็ทำได้แล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับงานหลวงกับงานชาวบ้านนะครับ สิ่งที่แตกต่างความยากกันก็งานชาวบ้านยากกว่างานหลวงหรือว่างานบริษัทเยอะเลยนะครับ เยอะมากนะครับอันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ตัวเองเลยนะ คือผมผ่านมางานหลวงมันเป็นสิ่งที่งานจำเจงานเดิมๆอะไรเงี้ย ทำไปเดิมๆเดี๋ยวก็คล่องเดี๋ยวก็รู้ว่าทำตรงไหนตรงไหน เจองานชาวบ้านเนี่ยไปเลยตายตายเลยตายตายไปเป็นเลย โอ้ นี่นะครับก็สำหรับพี่ๆหลายๆคนนะครับน้องๆพี่น้องๆหลายๆคนพี่ๆหลายๆคนนะครับเจองานชาวบ้านก็ขอให้สู้ๆนะครับ เพราะว่างานชาวบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับทำยากแต่เรา ถ้าเราผ่านได้มันก็ โอเคนะครับถ้าผ่านได้ผ่านจุดที่นั่น จุดนั้นได้ ก็ต่อไปก็สบายๆนะครับชิวๆยังไงก็ได้นะครับ คือการทำงานนี่มันไม่เน้นฝีมือความขยันอย่างเดียวนะครับมันเน้นการพูดด้วยนะงานชาวบ้านเนี่ย มันอยู่ที่การพูดเราด้วยนะครับการพูดจาของเราด้วยการบริการเรา มีความเป็น บริการขนาดไหนนะครับ การบริการลูกค้าเนี่ย มันการพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะผมว่าสมัยก่อนผมคิดว่า เราเก่งเราขยัน เราสามารถชนะใจเขาได้นะครับแต่ไม่นะครับ การพูดนะครับการซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์การพูดจานะครับความอดทนนะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนขับไมคโครนะครับ สำหรับงานชาวบ้านนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้พูดถึงบางคนนะผมเห็นกับตาเลยคือผมเห็นนะคืออันนี้ผมไม่ได้วันนั้นนะคือแบบเจ้าของที่เขาเล่าให้ผมฟังเองนะ คือแบบมันฝีมือนะมันฝีมืออันนี้พูดถึงเจ้าของที่เขาเล่าผมพูดแบบเจ้าของที่เขาเล่าให้ผมฟังแล้วกันนะ มันเขาบอกมันฝีมือนะ แต่มันใช้ไม่ได้อะมันใช้แล้วค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าโมโหใส่ทำหน้าฟึดฟัดเงี้ยทำเหมือนไม่อยากทำอะไรเงี้ย อันนี้เขาเล่าให้ผมฟังเองนะ พูดตามที่เขาเล่าให้ผมฟัง แต่มันฝีมือยอมรับเลยมันฝีมือจริงมันเก่งมันขุดบ่อขุดนั่นขุดนี่สวยมันเร็วมากแต่มันใช้ไม่ได้เขาว่ามันใช้ไม่ได้ มันใช้แล้วมันค่อนข้างที่จะไม่ทำตาม ไม่ทำตามเราจะจ้างเรามีหน้าที่จ้างมันมาให้มันทำอะไรเงี้ยเขาบอกเนี่ย ผมก็เลยนึกถึงตรงนั้นว่าเมื่อสมัยก่อนผมเคยเป็นนะเวลาเจอเจ้าของเรื่องมากเนี่ยผมก็จะฟึดฟัดฟึดฟัดแบบพูดจาแบบ คือแบบว่า มันไม่ใช่อ่ะมันคนละเรื่องตอนนี้อ่ะตอนนี้คือแบบ ยังไงก็ได้นะครับสมัยก่อนคือไอ้ที่เราเถียงเขาน่ะคือเราทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับ เราทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดซึ่งมันไม่ได้นะครับสำหรับงานบริการงานชาวบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเขาจะใช้ให้เราไปตรงไหนยังไงนะครับ แล้วเวลาถ้าทำไม่ได้จริงก็ต้องอธิบายอย่างมีเหตุผลนะครับ ให้เจ้าของเข้าใจแบบง่ายๆนะครับว่ามันทำไม่ได้จริงๆแต่มันก็ทำได้นะครับมันก็ต้องมีวิธีแก้ไขของมันนั่นแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือการที่เราต้องทำให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่างานตัวนั้นจะยากขนาดไหนมันต้องทำให้ได้นะครับ พอเราทำให้ได้ปุ๊บเราก็ จะชนะใจเขานะครับว่า คือผมเคยเจอหน้างานตัวหนึ่งนะครับ ผมเคยไปรอคีเลน เลนลึกมากนะครับเลนประมาณ5 เมตร เลนลึกไม่พอนะครับน้ำออกเยอะด้วยนะครับ แต่ทำชั่วโมงแล้วก็ไม่รู้จะรับพื้นที่จำกัดนะครับจะเอาเลนไปไว้ตรงไหนตรงนู้นตรงนี้เนี่ย ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาชอบเจ้านั้นมากนะครับเขาชอบเจ้านั้นมากคือเขาใช้บริการเจ้านั้นอย่างเดียวเลยนะครับ จนมาถึงบ่อนั่นแหละบ่อเลนนั่นนะครับแล้วเจ้าของ คนที่เขาชอบมากที่สุดนั่นแหละคือเขาทำไม่ได้นะครับคือเขาทำไม่ได้ เขาไม่แล้วไปหาคนอื่นมาคนอื่นก็ทำไม่ได้อันนี้ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรอกนะคือผมผ่านตรงนั้นมาผมชนะใจเขาคือหาคนอื่นมาก็ไม่มีใครมาอยากทำเขามาดูเลนดูอะไรแล้วเลนเยอะจัดนะแล้วไม่รู้ว่าจะไว้ตรงไหนอ่ะ ผมไปทำแล้วผมไปทำได้อ่ะ แต่ก็ต้องแบบช้าหน่อยแต่ว่าทำได้อ่ะทำได้เป็นสระเป็นบ่อไปเรียบร้อยเลนก็เก็บเป็นทางเรียบร้อยนะครับ คือก็นั่นแหละคือบททดสอบนะครับการผ่านงานของเรานะครับประสบการณ์แล้วก็การคุยการพูดจานะครับและขนาดไปทำแล้วคือเจ้าของสวนข้างๆเนี่ยทะเลาะกันด้วยนะครับทะเลาะกับเจ้าของที่ที่ผมทำด้วย จนเจ้าของที่ที่ผมทำเนี่ยไม่มาหาผมเลยนะครับเพราะว่ามาเจอเจ้าของที่อีกฝั่งหนึ่งทะเลาะกันนะครับเขาก็ไม่อยากจะมานะจนให้ผมรับมือเองอ่ะคือแบบผมต้องคุยเขาเองอ่ะ มันก็เลยชนะใจเจ้าของที่แปลงนั้นไป อีกแปลงหนึ่งนะครับและอย่างงานชาวบ้านเนี่ยมันเป็นคือปากต่อปากนะครับถ้าเราทำดีแล้วทำดีเนี่ยเขาจะพูดต่อๆกันเอ้ยเอาเจ้านี้เจ้านั้นนะครับคนขับมันเก่งมันพูดจาดีพูดจาไพเราะ อะไรเงี้ยมันอ่านงานเป็นมันทำได้หมดนะ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับ โอเคครับประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในช่องทางเพจ Facebook นะครับ Boy Excavator นะครับ